โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่กองของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าขออภัยด้วยนะผมเมื่อวานนะพี่ควรจะลงแล้วนะผมพี่ทำเสร็จแล้วแหละแต่มันทำเสร็จเที่ยงคืนไงถ้าลงเที่ยงคืนมันก็กระไรอยู่นะผมเมื่อวานเลิกงานดึกด้วยนะผมขออภัยจริงๆนะฮะก็ขออภัยที่ปล่อยให้รอนะผมโอเคครับผมวันนี้มาเข้าเรื่องของเกมกันดีกว่าวันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้าสาบเขี้ยวเดือกันนะผมทุยเสือเขี้ยวดาบนะผมว้าวก็ต้องบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันแบบว่าต้องเอามายืนคู่กับหมาป่าแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเสือเลยนะตั้งนานแล้วแล้วเมื่อสักครู่พี่ได้เพิ่งได้ที่ขี่ไอ้เจ้าเสือมานะผมสีฟ้านะแต่ค่าพลังป้องกันนึกว่าสีขาวนะผมเออเป็นของสีฟ้าแต่นึกว่าพลังป้องกันสีขาวนะผมโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ทำไอ้ลูกดอกธนูเพิ่มเลยเว้ยห้าลูกนี่น่าจะพอไหม <laughs> ไม่น่าจะพอแล้วผมโอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมของเพิ่มก่อน ตัวนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนดีกว่านะว่าที่ขี่มันเลเวลเท่าไหร่นี่ครับผมเห็นไหมที่พี่ได้มานะผม สีฟ้านะแต่ค่าพลังป้องกันต่ำมากนะครับผมโอ้ <laughs> ไม่รู้ได้มาทำอะไรนะผมมาไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้พี่จะบอกด้วยว่าที่ขี่นะผมมันอยู่เลเวลไหนนะผมโอเค sabertooth ใช่ป่าวะไอเสือเนี่ยมันชื่อ sabertooth นะ เอ้ย เอส เอ ไม่พอครับผม อยู่ไหนวะเนี่ย เออเอาพิมพ์ใหม่ <laughs> S A B ใช่ไหมเออ E R เอาเซเบอร์เออนั่นไงเจอแล้วครับผมเลเวลสามสิบเจ็ดนะครับผมโอเคก็ craft ที่โต๊ะ smithy เลยนะครับผม ความจริงพี่มีแล้วพี่ไม่ต้องทำก็ได้นะอันนี้แต่ทำให้ดูครับผมเลเวลสามสิบเจ็ดเนาะแล้วก็ไป craft ที่โต๊ะ smithy นะครับผม โอเคนี่เลยนะโต๊ะนี้เลยนะอ่า จัดมาครับผมดูนี่ไงของก็ใช้ตามนี้เลยนะผมก็ไม่ได้หาอะไรยากมากมายเนาะก็ใช้ตามนี้นะผม โอเคความจริงมีอยู่แล้วอะแต่ว่าค่าพลังมันพอๆกันนะได้เดี๋ยวค้าไปดูเลยเอาให้มันจบครับผม ดูดิค่าพลังไม่ได้ต่างกันมากนะผม สีฟ้ามันต้องดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เออ แย่อยู่เอ้ยของแต่เสียดายของอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหายพี่หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะผม โอเคครับมาแล้วตึ๊บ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  เรียบร้อยได้แล้วครับผมมาเอาที่กี่มา แลกกันดีไหม <laughs> ดีครับผมได้ที่กี่มันมาแล้วนะฮะเจ้าเสือ sabertooth นะผม โอเคพร้อมจะจับมันแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนู ลูกเมกาโลมานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้อะเฮ้ยลูกฮะ ที่โอ้โหตรงไหนอยากต้องการความอบอุ่นใช่ไหมลูกอ๋อ แม่ตรงนี้มันแบบอบอุ่นดีนะผมลูกก็เลยหนีมานอนนี่ โอ้โหอันนี้มาเองเลยใช่ไหมเนี่ยฮะเออโอเคลูกนอนไปเถอะนะว่าอบอุ่นนะช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะผมทุกคนก็ถ้าไม่มีไฟผิงแบบเมกาโลก็ห่มผ้านะผม โอเค หนักตัวไป ไอเสือนี่มันไม่ได้รับน้ำหนักได้เยอะขนาดนั้นนะผม มา เดี๋ยวพี่จัดเลยครับผมเอาไอ้นี่ด้วย นาโคติกครับผมเดี๋ยวจะไปทำลูกธนูเนาะ มีเยอะอยู่นะผมตอนนี้พี่ฟาร์มมาเยอะแล้วเออเอาห้าสิบเก้าไปก่อน ใส่ไม่ต้องเยอะหรอกนะผมไอ้เสือเนี่ย โอเค จัดลูกดอกมาครับผมเพราะตอนนี้เหลือน้อยเกินไปแล้ว <laughs> ห้านี่ไม่น่าจะสลบนะเออ ถ้าแบบว่าไม่สลบนะผมเกิดอุบัติเหตุแบบว่ายิงแล้วแบบลูกกระสุนหมดนะกระทะเท่านั้นนะผมกระทะโคเรียคิงนะครับผม เออแต่บางคนบอกว่าทำไมพี่ไม่เอากระทะตีไอ้เจ้าเมกาโลดอนนะครับผมไอ้ที่พี่ไปจับอ่ะมันตีไม่ได้มันตีให้สลบไม่ได้นะตัวใหญ่นะผม มันตีได้แบบไอ้ไดโนเสาร์ตัวเล็กอ่ะปึ้งเดียวหลับนะผมเออ เข้าใจ <laughs> ถึงต้องแบบว่าใช้ชกมวยนะผม เอาตัวอะไรไปดีวะวันนี้ อืม ถ้าเป็นเรื่องภูเขาถ้าเป็นเรื่องภูเขาเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันดาวดีคูลัสครับผมมาหนูเนี่ยแหละพ่อพาไปหาหินบ่อยเออไปลูกพ่อ เปิบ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 ไปดีไปดีเงี้ยวตุบ <laughs> เอ้ยหนูมาจอดตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไปต่อลูกเออนั่นแหละนั่นแหละสวยเอ้ยโอ้โหเร็วเร็วอยู่เออ เออดาวดีคูลัสลงน้ำแล้วมันเร็วนี่หว่าเออเอาแล้วครับผมเจ็ตสกีมาเองนะตอนนี้ตอนนี้พี่มีเจ็ตสกีส่วนตัวโอ้โหเจ็ตสกีส่วนตัวครับผมอย่างแรงอ่ะต้องบอกเลยว่าอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยยะยะยะเอ้ยเจ้า raptor เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดาวดีคูลัสผู้ประดุงความยุติธรรม มานี่มานี่มานี่มาดี raptor มาดีมาดีเอาดิเออเออแล้วเราตีหินอย่างเยอะนี่แล้วเป็นไงอ่ะแล้วเป็นไงเอาดิ เอาดีเอาดีขอโทษด้วยเออ เห็นไหมโอ้โหลูกเราคือแบบว่าเก็บได้แบบว่าเก็บหินได้เยอะนะสำหรับไอ้พวกแองกิโลกับไอ้ตัวนี้ผมเก็บหินแล้วมันจะแบบว่าน้ำหนักหินจะเบาลงนะครึ่งหนึ่งมั้งเออ มันเป็นตัวฟาร์มโดยเฉพาะนะผม ดีนะ เก็บหินได้เยอะนะ วุ่นวุ่นนี่เป็นไงเจตสกีส่วนตัวครับผม <laughs> เออยังจะเล่นอีกนะเขาเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดดึบดึบ อืมอ๋อขวางทางขวางทางขวางทางเห็นไหมโอ้โหตีหินอย่างเยอะแล้วยังแบบไม่หนักตัวมากนะครับผม เออ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ลืมเปิดเสียงโอ้ยก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่ลืมอะไรนะผมทำไมตีหินแล้วมันไม่ชี้ท้าชี้ท้า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยทำไม่ได้นะผมโอ้โห ลืมเปิดเสียง เล่นมาตั้งนานเด้อมัวแต่พูดนะเสียงพี่คนเดียวก็กลบเสียงเกมหมดแล้วครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดก็ได้ใช่ไหม <laughs> แค่พี่คนเดียวก็กลบเสียงหมดแล้วนะผม โอเค เออ อย่าไปครับผมอืม แม่มันขึ้นเขาลำบากอยู่นะและไอ้เสือนะแทนที่เสือนะมันอยู่บนภูเขาใช่ไหมแทนที่พี่จะเอานกมานะผมเขาแหวกนะเขาเอาไอ้ตัวนี้มา <laughs> ไม่คือปกติพี่ก็เอาไอ้เจ้าดาวดีคูลัสกิ้งมาฟาร์มหินอยู่แล้วไงเออว่าเออพี่ว่าพี่จะทำบ้านเป็นหินแล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนบ้านเป็นหินแล้วเพราะว่าเอาดาวดีคูลัสฟาร์มแล้วนะผมเดี๋ยวเอาช่วงขยันขยันเล่นหน่อยแล้วกันนะฮะเอองานอะไรก็ขนาดว่าพ้นปีใหม่แล้วก็ยังรัดตัวเหมือนเดิมเลยนะผมไม่มีเวลากันเลยจริงๆนะในที่ทำงานคือไม่ได้เล่นน่ะ เออ ต้องแบบรอกลับบ้านมาเท่านั้นถึงจะได้ทำถึงจะได้ลงนะช่วงนี้นะผมงานยุ่งจริงอะเอ้ยโหมาขวางอะไรเนี่ยพาราตอ แล้วพอขวดซะดีดีมั้ง ไปกันต่อครับผมยังไม่เจอเสือเลยเฮ้ยแต่เสือจะเกิดบนภูเขานะครับผมนะเหมือนเจ้ากีก้าเนาะมันก็จะเกิดบนภูเขานะครับผม มันจะมีจุดเกิดบางตัวจุดเกิดของมันนะแต่ว่าบางตัวก็อย่างนกยักษ์เนี่ยไม่มีนะผม <laughs> เกิดทั่วครับผม เอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยขวางทำไมล่ะ obsidian อืออือ obsidian ไอหิน obsidian ยังไงขวางยังไงอ่ะเออเริ่มหนักตัวแล้วนะเว้ย กิ่งเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมต้องเอาหินออกเพราะหินได้เป็นพันเลยเห็นไหมยังแบบว่ายังขนได้ต่อ คือต้องบอกว่าโอ้โหเสืออยู่ข้างหน้าครับผมทุกคน เอาแล้วจังหวะนี้นะผมเดี๋ยว โหเลเวลน้อยว่ะหกสิบ สิบห้า <laughs> เอาไปทำอะไรเนี่ย เอ้ยโอ้โหตัวนี้ได้อยู่สี่สามห้าครับผมเออ ในหนึ่งในพวกที่เลเวลน้อยก็ยังมีเลเวลเยอะครับผมโอเคได้อยู่มาเดี๋ยวเริ่มเลยครับผมสตาร์ทดิเดี๋ยวพี่ต้องเกี่ยไอ้เอ้ยโอ้โหจะ <laughs> พี่จะเกี่ยไอ้ตัวเลเวลโอ้โหเอาแล้วครับผมจะเกี่ยไอ้ตัวเลเวลน้อยก่อนแล้วโอ้โหหลอกไอ้ตัวเลเวลเยอะไปทางนู้นโอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้ไม่ใช่หมาหมู่นะเสือหมู่ออกไปแล้วหนึ่งครับผมนี่นี่นี่เป็นไงใครเลเวลน้อยใครเลือดน้อยเนี่ยแหละมันจะได้อยู่จะได้ไปตอนนี้ครับผม เฮ้ยแล้วไอ้ตัวที่เราโอ้โหตัวตัวเลเวลเยอะมันจะไม่ตายก่อนเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงสิ เลเวลเยอะอยู่เออเอาดิก็มาดิครับเรียงตัวไปดินี่นี่ไปแล้วสองเป็นไงยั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 งไม่จบไอ้นั่นวิ่งหนีครับผมโอเคเหลือแค่นี้ไปแล้วสองนาขอโทษเอาแล้วครับผม โอ้โหภาพที่คุณเห็นเมื่อกี้เป็นภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะฮะ มันไม่ใช่หมาหมูจริงๆมันคือเสือหมูนะผม ไอ้บ้าเอ้ยเสือหมูมาว่ะเสือหมูก็มาว่ะ อีกนิดเดียวนี่แน่นี่แน่โอเคครับผมหมดแล้วนะตอนนี้ โดนบอกแค่นี้แหละ ไอ้เสืออย่าห้าวกับพี่ขอร้อง ขาตีบไปดิมามาดิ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 อย่าอย่าคิดว่าพี่อืมอย่าคิดว่าพี่ไม่กล้าไอ้หนูอย่าหนีดิอย่าหนีดิ อย่าอย่าหนีดิมาดิโอ้มาก็มาดิครับผมอืมอืมอืมเฮ้ยโอ้ย โอ้โหเจ็บดิอย่างนี้ไปไหนแล้ววะ เอ้ยโอ้ยแรปเตอร์ไอ้แรปเตอร์โอ้โหเฮ้ยเอาหลับเลย <laughs> โอ้นึกว่ามันจะตะปบนะผม อยู่ไหนอยู่ไหนอืมอืม จะวิ่งหนีไปไหน เฮ้ยมันจะหลับปะวะนั่นน่ะเฮ้ยโดนยิงไปแค่สามสี่ดอกเองเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะหลับเหรอจะหลับเหรอเออยังไงยิงไปแค่สามสี่ดอกจะหลับอืมยังไง ยังไงอะเราอะฮะ ปักปักไปดิปักไปดิอืม นี่นี่เป็นไงง้างนานด้วย ป่าดิเรื่อยๆครับผมอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยมันขึ้นบอกว่ามันขึ้นครึ่งหนึ่งเองเนี่ยมันจะตายก่อนแล้วนะ เฮ้ยยังไง ยังไงอืมนี่นี่ต้องยิงกับพุงแก้ม โอ้ยมันไม่เอ้ยอันนี้เอาฮ่าฮ่าไอ้เสือไอ้เสือ ห้าวหาญเหรอห้าวหาญเหรอโอเคครับผมเดี๋ยวมันตายก่อนนะฮะ เออ โขกไปก่อนโอเคหลับสบายครับผมหลับเต็มตื่นนะฮะด้วยเครื่องนอนโตโต้แน่นอนครับผม <laughs> กระดาโคเรียกิงโป้งเหน่งเอ้ยโห โอ้โหแลบเต๋อแลบเต๋อ แลบเต๋อแหมมันกัดลูกดาวดีโคลัสกัดรถถังฝั่งทนได้ยังไงวะเฮ้ย เสือลุมห้าตัวยังไม่เป็นไรฮะ ยิ่งกว่าหลวงปู่เข็มอีกนะเว้ย <laughs> เสือลุมห้าตัวไม่เป็นไรแลบเต๋อมาตัวเดียวโถเอ้ย โถเอ้ย โอ้โหแต่ สุดจริงๆนะดาวดีโคลัสนี่บอกเลยกีก้ากัดยังไม่รู้จะตายเลยหรือเปล่านะผมนี่ <laughs> กีก้ากัดก็นอนครับผมเออช่างเปรียบเทียบนะเอาเป็นพวกทีเล็กสไปโนว่าไปอย่างใช่ไหม โอ้โห โอเคเราต้องตั้งไม้มาต่อไม่ประมาทนะผมเหมือนเดิมนะฮะในโหมดบูตอนพี่จะไม่ประมาทเนาะ เดี๋ยวพี่จะได้เอาไม้มาครับผม คือไม่ใช่อะไรบางคนอาจจะบอกว่าเออมันเป็นสปีชีส์เดียวกันแบบเป็นพวกล่าเนื้ออะไรเงี้ยมันจะไม่ตีนะผมแต่ไอการที่ไม่ตีนะฮะผมที่พี่ต้องกั้นไว้เนี่ยคือพี่ไม่อยากประมาทเพราะว่าบางทีมันมาตีพี่ไงมันไม่ได้มาตีลูกพี่มันมาตีพี่แล้วพี่แบบวิ่งไปแถวๆนั้นนะผมไม่ได้ดูว่าประมาณว่าไม่ได้ลืมตานั่นแหละครับผม <laughs> พอไม่ได้ดูปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โหลูกตายให้ผมโดนตะกิดนะฮะบางตัวแบบมันตีแป๊บเดียวมันก็แบบตีแรงไงใช่ป่ะล่ะเอ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ไม่มีประมาทอยู่แล้วบูตอนนี้เห็นพี่ตายกี่ทีเห็นพี่ตายกี่ทีอะทุกคนถามโธ่ น้อยครั้งใช่ไหมนับครั้งได้ครับผม <laughs> นี่ <laughs> นับครั้งได้ ไอไอที่ไอที่ไอที่ไม่ตายนับครั้งได้ใช่ไหมไอที่ตายนับครั้งไม่ได้ครับผม เออ เนี่ยความจริงอยากจะ live stream มากเลยนะไออันเนี้ยแต่พี่อ่ะจริงๆพี่ไม่ค่อยรู้วิธี live stream นะผมเคยเคยไลฟ์เมื่อนานมาแล้วอ่ะไลฟ์ไปประมาณครั้งสองครั้งอ่ะ คือพี่ไม่รู้ว่า live stream เฟซยังไงไงแล้วใครจะมาดูวะเอาจริงๆ ARK Brutal ใครจะมาดูพี่ไลฟ์วะเอาจริงๆ คลิปยังไม่ค่อยอยากจะมีคนดูเลยนะผม <laughs> เออคือมันไม่ได้เล่นกันได้ทุกคนไงพอเข้าใจครับผมมือถือไอเกมไหนที่แบบว่า คนเล่นได้เยอะๆมันจะแบบว่าค่อนข้างบูมหน่อยใช่ไหมแต่พี่ก็ชอบอ่ะอันนี้คือพี่ชอบไงพี่ก็เล่นอยู่เงี้ยแหละคือบางคนอยากให้พี่ไปเล่น Free Fire แต่พี่ยิงไม่เก่งต้องบอกพี่ยิงไม่ค่อยแบบแม่นนะผม เอ้ยโอ้โหเลย กระโดดยังไงเนี้ย โอเคครับผมอย่างนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะ แต่จริงๆนะคนแบบว่าอยากให้พี่เล่นเกมอื่นเยอะมากนะเมื่อแสน sub นะผมแสน sub พี่บอกแล้วว่าพี่จะเปิดอีกช่องหนึ่งนะผมอย่างเป็นทางการนะฮะก็ไปดูเกมอื่นที่ช่องนู้นเนาะแต่เกมแนวยิงนี่พี่คงไม่ได้จะไอ้นี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ พี่ไม่ถนัดจริงๆเนี่ยผมยิงไดโนเสาร์ตัวบักเอฟยังจะไม่อยากจะโดนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาแบบว่าวุ่นวายนะ แล้วมันเหลือเลือดน้อยแล้วด้วยถ้าพี่ไม่กันเผื่อมีตัวอะไรมาตีพี่เมื่อไหร่นะแล้วมันโดนลูกนะเจ็บเลยครับผม เดี๋ยวให้ narcotic เหลือยี่สิบสองอันเนาะเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวให้มันกินแบบว่าให้รอมันหิวก่อนแล้วกันนะผมโอเค เดี๋ยวก็ค่อยปิดคลิปเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก็ค่อยตัดออกนะผมให้มันรอไปก่อน โอเค ไอ้ปองมานี่ มานี่มานี่จะมาอะไรจะมาจะมากินลูกข้าเหรออย่าห้าวไอ้ปองอย่าห้าวอย่าห้าวจะมากินลูกพี่นะผม ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะต้องปกป้องลูกก่อน คือมันเหลือเลือดน้อยแล้วไง ไม่มีตัวใหญ่ก็ดีครับผม <laughs> ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันสลบอยู่นี่หว่าเอาพี่ไปตีมันทำไมวะ เออไม่เป็นไรหรอกเอาเนื้อครับผม มันสลบนี่หว่าเมื่อกี้เนาะ <laughs> ถึงว่าสะดุ้งร้องแอะเลยนะครับผม โอเคไม่มีอะไรแล้วมั้ง จังหวะนี้ก็ต้องรอไปก่อนเออแคมป์ไฟ ใช่เดี๋ยวพี่หิว เดี๋ยวพี่ต้องแล่เนื้อไอ้นี่เลยเอาทำสดๆเลยครับผมเดี๋ยวพี่ฟาร์มไอ้นี่เลย ไหนๆก็ไหนๆละทำกองไฟครับผมแคมป์ไฟ โอเค ปึ๊บรอแป๊บมาแล้วไป ไอ้นี่ทำไอ้นี้ไม่ใช่จะย่างเนื้อเพราะว่าหิวแล้วมันก็หิวก็ส่วนหนึ่งครับผมไม่ได้เอาเนื้อแบบเนื้อที่แบบย่างมาแล้วนะผมอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาถ้าเกิดว่าไปไหนไกลๆนะไปทำอย่างอื่นก่อนเวลารอเนี่ยจะได้กลับมาถูกนะผมเพราะว่ามันจะได้จุดไฟติดนะ <laughs> จุดไฟไว้ <laughs> จุดไฟไว้นะผมพี่จะได้เห็นว่าเออตรงเนี้ยแหละมีไฟนะผม ยิ่งชอบหลงทางอยู่เฮ้ยเอาไอ้ raptor โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ไอ้ raptor โอ้โหเต็มไปหมดเลยนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ raptor เต็มไปหมดโอ้ยโอ้โห โอ้ขยำพี่เฮ้ยเมื่อกี้ลูกดาวดีกุลัสลูกพ่อเอ้ยโอ้โห อู้นี่มัน Alpha Raptor ดีว่าเดี๋ยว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 โอ้ยลูกพ่อลูกพ่ออือหือไม่ได้จะทิ้งหนูนะโอ้โหเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย Alpha Raptor นี่ว่าก็ <laughs> พี่ก็มองเป็นไอ raptor เฉยๆแล้วผมโอ้โหตายกูตายแล้ว เอ้ยแล้วโอ้โหเป็นห่วงลูกนะเนี่ย โอ้โหงานเข้าแล้วผมทุกคนเฮ้ยมันมาได้ไงวะแดงแจ๋เลยตรงนู้นน่ะเออแล้วมันจะกัดไอเสือลูกพี่ตายไหมเนี่ยเฮ้ยถ้ากัดไอเสือลูกพี่คือพอแล้วนะวันนี้ไม่ลงวันนี้ไม่ทำคลิปแล้วนะ โอ้โห ทิ้งมาไกลแล้วเดี๋ยวพี่เอาไอ้ตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนโอ้โหเหมือนมันวิ่งมาโอ้โหเจ้าไอ้ตีเล็กสไปโนมาตบแล้วหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยมาไหมโอ้ยมาอีก มึงจะตามมาทำไมวะโอ้โหรู้งี้หนีไปให้ไกลก็ดีโอ้โหก็เป็นห่วงลูกไง กูก็เป็นห่วงลูกเข้าใจไหมบางคนอาจจะคิดว่าพี่ฮะทำไมมึงไม่หนีฮะ เป็นห่วงลูกไง เป็นห่วงดาวดีคูรัสอะเข้าใจไหมทุกคน <laughs> ดาวดีคูรัสไม่เป็นไรฮะรถถังฝั่งทนอยู่แล้วใช่ไหมเออ โอ้โหจี๊ดเลยฮะจี๊ดเลยฮะเมื่อกี้จี๊ดเลยฮะทีเล็กลูกพ่อ ทีเล็กหนู ว่ายังไงครับพ่อ เมื่อกี้ Alpha Raptor Alpha Raptor มันกัดพ่อเราโดนหนูไปจัดการให้พ่อหน่อย
พ่อตอนเย็นอย่าลืมเพิ่มเนื้อให้หนูนะเดี๋ยวจัดการให้
ได้เสมอลูกพ่อได้เสมอ ขอให้จัดการให้พ่อเถอะ มันโกรธแค้นเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ <laughs> ไม่ได้แล้วลูกไม่ได้แล้วจังหวะนี้เพราะโอ้ยหัวร้อนจริงๆนะทุกคนเออไม่ได้หัวร้อนเล่นๆนะคิดว่ามันเป็นไอ้ raptor ธรรมดาไม่งั้นพี่สตาร์ทตั้งแต่แรกแล้วนะผมไม่งั้นพี่สตาร์ทตั้งแต่รอบแรกแล้วนะผมไม่ไม่แบบไปไปตี raptor อีกตัวแล้วรอหรอกจริงๆ โอ้โห แดงมาแต่ไกลเลยเว้ย ตรงนั้นน่ะลูกตรงนั้นน่ะเห็นไหมควันแดงๆควันแดงๆอ่ะลูก
เอ้ย ตัวนิดเดียวเองพ่อแพ้มันได้ไง
หนูจะตอกย้ำลูกว่าไปไปตัวนิดเดียวนั่นแหละแต่มันวิ่งเร็วไงเออแล้วพอดีพ่อพ่อเหม่อพ่อเหม่อไงพ่อประมาทไงเออนั่นแหละจัดมาลูกเออนั่นนั่นละลูกนั่นละเออโอ้โห แล้วเดี๋ยวอือหือมากัดไม่โอ้โหไม่ได้ดูพื้นที่พื้นทางเลยทีเดียว อือหือ ต้นไม้ต้นไม้มันบังครับผมกลัวทุกคนไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะฮะ ยังไงยังไงเฮ้ raptor Alpha Alpha Raptor โคตรแล้วเลเวลเยอะด้วยนะดีมันไม่มาสามร้อยสามร้อยกว่าถ้าสามร้อยนี่ต้องให้สไปโนลุกมาตบนะผม อืมโดนคุณโจมานี่มันขึ้นมานี่ให้มันตามมาลูกให้มันตามมา เออนี่นี่ขึ้นไปฉายแสงข้างบนมันมองไม่เห็นนะผมตัวมันน้อยไปนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมันจะบังทัศนะภาพทัศนคติของทุกคนนะผมมานี่นี่นี่ตรงนี้นี่ไอ้แจ่มแจ๋วแจ่มแจ้งแดงแจ๋มา ให้มันเห็นชัดๆกันเนี่ยเลยเฮ้ย แหม แหมมันห้าวหาญซะเหลือเกินอัลฟาแรปเตอร์ แม่ อยู่ไหน <laughs> ตกยังเจ็บเลยลูกเอ้ยเฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห ไหนไหนไปเร็วเร็วเร็วลูกเดี๋ยวพ่อให้กินเนื้อสเต็กสองสองสองที่เลยจริงๆสองที่เลยอือเอาน่ะเอามานี่มานี่มานี่หมานี่ไอ้แรปเตอร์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 รัวๆไปดิโอ้ยโอ้โหโอ้โหเลือดเขายังเยอะเป็นหมื่นกว่านะผมทุกคนเลือดมันเป็นหมื่นกว่านะฮะโอ้โห อยู่ไหนแรปเตอร์แรปเตอร์รัวๆไปแรปเตอร์รัวๆไปมาดิมาดิ คนนี้ถ้าเอาสไปโนมานี่ตบรัวๆเลยกำลังเพลินเลยนะผมลุงเงี้ยมาสองตัวก็ดีนะเออนี่แต่ทีเล็กทีเล็กครับผมทีเล็กกัดหนักครับบอกเลยกัดช้าแต่กัดหนักครับผมกัดช้าแต่กัดหนักนะฮะเอาเอาดิเอาดิอืมอืมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูกพ่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่นี่นี่เออเอออีกนิดเดียวพันหกแล้วพันหกแล้วไปเรียบนี่นี่เรียบร้อยครับผมโอเควู้ ไอ้ขนามือจริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ย อันป้าเล็บเต๋อเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดมากเลยลูกพ่ออือ thank you and you ไป เดี๋ยวพ่อไปเอาของก่อน พาราซอโอเค สุดยอดมากเลยลูกพ่อเออเดี๋ยวเย็นนี้พ่อให้กินเนื้อสเต็กสองที่เอาไปเลยสองที่ลูกพ่อ <laughs> เออนั่นแหละหนูเก่งมากมาจุ๊บดีจุ๊บดีเออจุ๊บดีเห็นไหม อ่าน้องเล็กเขาน่ารักนะผมน้องเล็กอันนี้อาจจะเป็นตัวเมียนะแต่เสียงอาจจะแบบว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าสายพันธุ์เขามันเสียงอย่างนี้จริงๆครับผมเสียงเขาจะมาแนวนี้อย่างเดียวนะฮะไม่ว่าจะตัวผู้หรือตัวเมียนะผม <laughs> เออเดี๋ยวเออพี่ต้องไปจับแฟนให้ทีเล็กแล้ว เดี๋ยวกลัวน้องเหงาครับผมเดี๋ยวกลัวน้องเหงานะน้องเล็กนะฮะ โอเคเก็บของก่อน โอ้โห อัลฟาแรปเตอร์มันมาเกิดอะไรเอ้ยแต่พี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะพูดถึงอ่ะใน ARK Brutal หมดพี่ไม่ได้เห็นอัลฟาแรปเตอร์นานแล้วนะยิ่งอัลฟาทีเล็กนี่หายตัวไปเลยนะผมไม่เจอเลยว่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาอันสมควรยิ่งแล้วนะเพราะว่าเริ่มเช้าแล้วนะผมแล้วก็เป็นเวลาที่รอมันแบบว่าหิวมันนานมากแล้วนะทุกคน อย่าให้พ่อรออีกเลย ขอแบบเอาคูณสามพอครับผม คูณสิบห้าไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะทุกวันนี้ <laughs> เอมเบอร์อยากตุนไว้นะอุตส่าห์ดูโฆษณานะครับผม เพราะฉะนั้นใช้อย่างประหยัดครับผม อึบเข้าไปลูกเออ กินให้พอกินให้พอ โอ้ยข้าตลบ เฮ้ยไม่ใช่ข้าตลบข้าหิวขึ้นอย่างไวอะเอาให้ถึงนะลูก อย่าให้พ่อต้องรออีก มาได้ดีเด้อติดโอ้ยนี่มีมีแววมีแววว่าจะดีเดียวติดนะเฮ้ยโอ้โหไม่พอ <laughs> มีมีแววว่าจะดีเดียวติดแปดพันสามมันเนี่ย เฮ้ยสู้ลูก ตู้ตู้ตู้อกเฮ้ยเจ็ดสิบแล้วครับผมเจ็ดสิบแล้วนะฮะเออเออแปดสิบไปดีแปดสิบไปดีไม่ต้องรอแล้วครับผมทุกคนเก้า มามาอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอึบเข้าไว้อึบเข้าไว้ อึบเรียบร้อยครับผมโอเคครับผมได้มาแล้วนะ sabertooth วู้ ว้าว โอ้โหเสือลูกพ่อมานี่มานี่มานี่ โอ้ย อันนี้ยังไม่ได้แบบเย็นนะผมมันแบบว่ามันแสงมันร้อนเฉยๆนะยังเช้าอยู่ครับผม <laughs> เฮ้ ไหนมานี่ดิหนูโอ้โหน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวนะผมเสือเกี้ยวดาบนะผมเลเวลหกร้อยยี่สิบเอ็ดนะที่พี่จับมาได้นะผม เออ ตื่นมาด้วยเลเวลหกร้อยยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวพ่อพาไปฟาร์มคู่หมาป่าเลยลูกอืมน่ารักน่าชังครับผม มาแล้วนะฮะตอนนี้เออมีเสือแล้วนะผมเสือต้องไปฟาร์มคู่กับหมาป่านะ ฟาร์มแบบว่าใครไอจัดการเลยครับผมเดินเข้าเดินออกเลยฮะเออ โอเคมาอือ ได้มาแล้วนะผม โอเค ฮู้ ฮู้ ไปโลกเราออกเดินทางกลับบ้านดีกว่า ไม่ได้เล่นให้ดูนะผมก็ไม่เหมือนใน อาร์ พี ซี นะที่แบบว่าได้มาแล้วเล่นให้ดูครับผมอันนี้เอาลูกกลับบ้านเฉยๆนะอันนี้เราใช้ชีวิตเป็นแบบ story นะไปเรื่อยๆของเรานะผม มาเพราะฉะนั้นไม่ได้จะเล่นให้ดูเข้าใจแค่จะพาลูกกลับบ้านนะผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ค่อยมาเอากลับเองดีกว่าว่ะรู้สึกจะเดินลำบากแล้วนะดูท่านะผม รู้สึกจะเดินตามกันโอ้โหดูเขาอ้อมสามสิบแปดองศา อืมลูกพ่อนั่นก็อยู่นี่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเข้ามาเรียงตัว ไปครับผม ไปกับเจ้า sabertooth ก่อน ให้ลูกรอรอ standby ไว้นี่ครับผมโอ้โหดูกระโดดโอ้ยกระโดดโคตรเร็วอะโอ้โหเจ็บดิเจ็บดินึกว่าไม่เจ็บโอ้โหกระโดดอย่างไกลนะผมเสือนะฮะ วิ่งเร็วแล้วก็กระโดดเร็วนะผมสไตล์เขาเลยนะฮะ เฮ้ยอะ โอ้โหเจ็บครับผมเจ็บฮะ <laughs> แล้วกูจะกระโดดทำไมวะ เฮ้ยแต่มันกระโดดไกลจริงๆนะกระโดดแบบเร็วด้วยดูดิโอ้โห ว้าวบอกเลยว่าว้าวนะครับผมว้าว ใครครับผมจับมาใช้ได้นะฮะเออมันวิ่งเร็วดีนะแล้วก็กระโดดเร็วด้วยเอาไว้ใช้คู่กับหมาป่าความจริงมีหมาป่าจะใช้เสือหรือว่ายังไงก็ได้ครับผมอันนี้พี่อยากจับมาด้วยกันจ่อมเข้าไปดิ โอเคครับผม ทางกลับบ้านถูกหรือเปล่าลูกอันนี้พ่อลองมาทางใหม่เออเชื่อใจพ่อบอกเลยว่าเชื่อใจพ่อเฮ้ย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 เอ้ยบันโอ้โหเรียบร้อยบาริโอนิก บาริโอนิกไบโอนิกอืม ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอลูกจัดการมันดิหนูโอ้โหแล้วภาพภาพ bug เฉยวะเฮ้ยน้ำตรงเนี้ย bug นะทุกคนเป็นไหม คนมีใครเป็นไหมครับผมน้ำตรงเนี้ย bug อ่ะพี่ว่ามีคนเป็นว่ะจริงๆ หรือว่ามันเป็นเฉพาะเครื่องพี่วะ โอ้โห โอ้โหทำไมลูกทำไมหนูกัดมันไม่ตายสักทีเหรอฮะทำไมหนูกัดมันไม่โดนหรือยังไงหรือว่ายน้ำไม่แข็ง ฮะยังไงยังไง ทำไมบอจัดการใช่ไหม เอ้ยแล้วลูกพี่อยู่ไหนวะเนี่ยหรือพี่ไม่ได้กดให้มันตามมาวะ โอ้โหโดนสตาร์ทอีกแยะ ยังไงฮะ เองจะมาอ้าวหวานไม่ได้ไม่ได้เองไม่ใช่อัลฟาแรปเตอร์นะเว้ยที่จะมาฆ่าข้าได้เนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วลูกพี่อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ลูก หนูอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวอยู่นี่ เฮ้ยทำไมหนูไม่ช่วยพ่อเหรอฮึ โอ้ปล่อยให้พ่อตีพ่ออุตส่าห์ลองว่าหนูจะช่วยไหม สรุปไม่เฮ้ยเฮ้ยเล็บยาวเล็บยาวจะมาห้าวหาญเอาดิมาเลยครับผมนี่นี่ตาบเกี้ยวเดือตาบเกี้ยวเดือเจอกันเล็บยาวครับผมเอาดิเอาดิมาดิมาดิโอ้โหนี่ขนาดว่าเล็บยาวเลเวลร้อย <laughs> ขนาดเล็บยาวเลเวลร้อยห้านะเว้ยโอ้โห ตีอย่างแปลงอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเล็บยาวพี่จับแล้วนะผม เพราะฉะนั้นไม่ได้ขนามือพี่เลยจริงๆเฮ้ย ไปครับผมเรื่อยๆฮะเชื่อใจพี่นะบอกเลยว่าเชื่อใจพี่พี่ต้องกลับถึงบ้านแน่นอนนะผมอาจจะแบบว่าสลับซับซ้อนนิดนึงนะผม จะพยายามไม่เปิดแผนที่นะถ้าไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายครับผม <laughs> พี่ว่ารู้สึกบางทีพี่พี่ก็คิดว่ามันเหมือนจะจำเป็นนะแผนที่นะ เอ้ยวันโต เอ้ยโอ้โหเลเวลสามสิบ เออใช้เถอะ <laughs> กลัวไปไม่ตรงนะผม ว่าจะไม่ใช่แผนที่ก็ไม่เหลือแล้วล่ะเดี๋ยวไปผิดไปถูกไม่ถึงไม่จบคลิปไม่ได้สักทีนะครับผม จะจบคลิปก็ไม่ได้จบไอ้คาโน่โอ้โหรังแกรังแกเขาอื่นเขาอืมมาดินี่แน่เป็นไงนี่คือบอกเลยว่าโอ้โหร้อยยี่สิบร้อยหกห้าโอเค ใครไม่อยู่บ้านพี่นะเรียกว่าแก๊งคุณธรรมทั้งนั้นนะผม เอออันนี้ก็เป็นเสือเสือคุณธรรมนะฮะ เหมือนแรปเตอร์แรปเตอร์คุณธรรมใช่ไหมเออไอพวกนี้จะกินผักนะไม่กินเนื้อนะผม <laughs> เออนี่ไงมาถึงแล้วครับผม ดูแผนที่ครั้งเดียวขอโทษด้วยขอโทษด้วย โอเคเอาเลือดแล้วกันนะ เอาเลือดไปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยไป up speed รับอะไรเพิ่มตอนไปฟาร์ม เออถึงบ้านนะผมทำเป็นเล่นไปนะฮะก็แค่ตรงนี้มาตรงนี้นะผม <laughs> ทำให้มันยุ่งยากกันเลยทีเดียวแล้วผมตอนนี้พี่ก็ถึงบ้านแล้ว เออเดี๋ยวก็ไปเอาไอ้เจ้าทีเล็กกับไอ้นั่นมาอีกนะผมทีเล็กกับดาดีคูรัสโอ้โหแรปเตอร์แรปเตอร์เองเองยังไงฮึฮึ ข้าคือเสือผู้ประดุงความโอ้โหตามเขาตามเขาข้าคือเสือผู้ประดุงความยุติธรรมยุติธรรมอย่าอย่าห้าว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  เอาเฮ้ยแรปเตอร์ตัวนั้นตาย <laughs> อย่าบอกนะเจอแก๊งคอมบี้ฆ่าตายเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าบอกนะเจอแก๊งทหารคอมบี้ฆ่าตายเนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับผมอืม โอ้โหหรือโดนสะกิดโดยสามเขา กระโดดเร็วชอบจริงๆเลยครับผมไว้ขึ้นภูเขาลงภูเขาได้นะดูเนี่ยพี่จะกดแบบกระโดดกระโดดรัวๆได้นะเห็นไหมเออมันจะแบบดึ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 บเลยนะผมเวลาขึ้นเขาอะไรเงี้ยคือแบบกระโดดได้รัวๆเลยนะฮะเอาไปตบกับกีก้าก็ได้นะถ้าใครอยากทำนะผม <laughs> ถ้าใครไม่รักโกไม่รักตัวโกตายก็ไปตบกับกีก้าได้นะผม โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการจับเจ้าเสือเขี้ยวดาบนะครับผมนี่เลยนะฮะลูกพี่อยู่ข้างๆกันเลยนะฮะ เออน่ารักน่าชังนะผมนี่เลย แม่ ฟันเขานี่สุดยอดเลยนะผมฟันเป็นเขี้ยวนะลงมานะเหมือนมีดดาบนะผมนั่นก็คือเจ้า sabertooth นั่นเองครับผม ก็โอเคตาเฮ้ยมันก็ตัวใหญ่กว่าพี่อีกนะเอาจริงๆแล้วตัวใหญ่กว่าตัวพี่อีกนะผมขนาดพี่ตั้งตัวละครมาสูงแล้วนะผมก็โอเคครับผมใครอยากจับมาลองใช้ก็ใช้ดูได้ครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ไปแล้วครับผม